เตรียมตาหน่อยแล้วเฮ็ดยังครับนี่ดอกใหญ่เฮ็ดตะไคร้พูด ตะสะอ่อนแท้มาตะหล่นด้วยครับ
มามันเศร้าตั้งเศร้านี่ล่ะ
ตั้งแต่เช้าติ
เขาจะออกเมียแล้วพากันมา
โอ
นี่พี่น้อง้เฮ้ย สี่ดอกใช่ไหม เอ้าหมานแล้วครับหมานแล้ว สัวเฮาสิหาไปเรื่อยๆพี่น้องคาดว่ากะสิ ตาดีก็ยังสีอยู่ดอก <laughs> ครับ ครับผมสวัสดีครับอ๋อสวัสดีพี่น้องทุกทุกคนครับผม ครับวันนี้ก็เป็น อ่าครั้งที่สามครับผมที่มีโอกาสได้เข้ามาเก็บเห็ด โคกสนามบินคือเขาครับผมมาสวยๆครับวันนี้ครับ เอาดอกแรกแหกมานเฮา เห็ดเพิงเห็ดเพิง
นี่อีกดอก
เห็ดเพิงก็เห็ดนาขาว เพิงอีหยัง
เพิ่งสลงงที่เป็นว่า
อืม
ถ้าจะโดดไปของก็มา
ของพม่าครับ
มันยังคือเฮ็ดจะอยู่หม่องเดียวเลย
อันพ่อพ่อเห็ดอยู่
อันเอาอัน เอาใบไม้มาห้องตา
เออ ว่าแต่พ่อได้ สี่ห้าดอก
ว่าทางนี้มันออกบ่
บ่รู้ครับ <laughs> ว่าแต่มาครั้ง
บ่รู้คือกันแม่หมู่หนูก็บ่รู้นี่
มาเตียที่สามอยู่แต่ว่าไอ้
เดี๋ยวพ่อปนจะไปบ้าน
บ้านยังย่องครับ โคกสีพุ่นละ มือนั่นก็แปะได้เตรียมตาอยู่วังมือก่อนสิ
เมื่อก่อน
ก่อน เขาเจ้าก็ได้หลายอยู่ เฮ็ดยังหนังงวดติ
เป็นยังไงเด้
หึ
แม่นบ่
ยังก่อน
แม่นเห็นแล้วงัวบ่
อืมนี่เป็นจั่งซั้น
มันบาน
มันบานติ อืม
นี่เดี๋ยวดอกนี่
ของพวกเขาหลายต้นพอดีหนู
มันเป็นหมู่เด้
อืม
เปิดนะ ที่อีกสองดอก
แต่แต่พวก แต่ก็รู้ตัวนี้ โอ้ย หลายว่าเอาดอก
มีแต่ดอกรุ่นเดียวกัน
อืม
ว่าเอาดอกเอาอัน แม่ลงใส่ลงสีเออแต่ว่า
ครับใบไม้ห้องเฮา
ก็คือบ่หา
พี่น้อง พ่อเห็ดละโงกดอกแรกพี่น้อง ดอกแรกดอกแรกแหกหมาน
คือบ่มีหมู่มันวะ
หมูมันเพิ่นเอาแล้ว
บ่มันบ่มีห้อยเขี่ยแม่อ้าย
อืมมันสิเกิดบ่หลาย
กูนี่จะก่อนยังไง
<laughs> พ่อเห็ดละโงกดอกแรก ละโงกเหลืองดอกแรก ดอกไม่ใหญ่นะครับดอกน้อยๆ <laughs> พออีกแล้วพี่น้อง คือเห็ดอะไรครับเห็ดอะไรเห็ดนะ
นี่นะเขา
นาขาวเตะ
อืม
มื้อนี้เอาเบิดสุแนวพี่น้องมื้อนี้
<laughs>
เอาพ่อดอกกระเจียวก็เอาพ่อ อีหลอกก็เอา หวานตูมูบก็เอา <laughs> แนวใดกินได้เอาเบิด นะ มันตะเขามาครับ ที่เพิ่นออกไปก็ผู้เพิ่นมันกับมันอยู่พี่น้องผู้เพิ่นได้หลายก็ได้หลายอยู่ ครับออกมาสวยๆก็ว่าสิบ่พ้อหมู่พี่น้อง หมู่เมียนี่เพิ่นมาแต่ทางใดบุ <laughs> เพิ่นมาแต่ไสอ้อย
จักแล้ว
ถามเพิ่นเบิ่งแหน่
เธอตัวเบาน้ำเพิ่น
แม่มาแต่บ้านใด
อืมบันโน่น
บ้านโนน อ๋ออยู่บ้านโนน บ้านโนนบ้านโนนเอ้า โดนโดนเที่ยยังพ่อพี่น้องเปลี่ยนหม่องใหม่ ถึงมื้อนี้มาสวย เห็ดหน้าขาวดอกงามอยู่
เห็ดตะไคร้นะเห็ดหยัง
ใครเห็ดหน้าขาว
ก็ดอกงาม
เห็ดตะไคร้ละมั้งเห็ดตะไคร้น้อย
เห็ดตะไคร้เดี๋ยวนี้อือ
ตะไคร้น้อย
บ่มีเพื่อน
มื้อนี้ส่งดินแห้งๆไหมพี่น้อง ครับดินแห้งๆยางมากก็ถือไม่บุ่งแปมสองโตแล้ว
ฝนบ่ตกมื้อเดียว เพี่ยมีแต่แมงบ่งแปม้
เอ ยเฮายางมาจังที่ต่ำต่ำเฮามัน
พี่ อยู่นำ ขี้ดินเลย
ตำพามีพี่น้องตำพานี่คือขั้นตวดปวดตาดขึ้นมาเลย หลายครับหลายแมงบง ผู้ใดแพ้นี่บ่จำเป็นอย่าเข้ามาเด้อพี่น้อง <laughs> ผู้ใดแพ้แมงบง ผมหูจักดอกว่ามันอยู่ไส พี่น้องสาวไอรีพ่อ เฮ็ดนางงัว โดนโดนเที่ยยังพ่อพี่น้อง ทำไมแมงบงแปมหลายหลาย
หลายแห้งนี่หม่องนี้ได้ขาสองตัวแล้ว
ว่าจะขึ้นไปป่าเก่าพุ่นละครับหม่องเคย
อันนี้ก็จูมก็มี
เคยเอามือ ก่อน
ขึ้นไหมเธอ
อืม ผู้เพิ่นเคยมาเพิ่นก็จังค่อยขึ้นมาเอาได้ทั้งที่
ฉันไม่ได้เหยียบนะนี่ทำไมเป็นแบบนี้
ไม่คนเหยียบติ
ชัก โอ้ยใบอันนี้แม่
ทุกผู้ถึงสั่ง
จักดอก ที่ดินไหลเขา
เล็กดอกก่อน
ตายดอกหรอ
โอ้ยแต่ว่ามันแตก <laughs> เอาเอา นี่พี่น้อง แมงมุมเปียมเลยนี่นี่ละ มีพิษลายแรงครับ <laughs> คัน
พี่
ปวดปวดคันคัน
สองดอก
เอ้ย มามีกับมามีอยู่หมองเห็ดออก
แม่นอยู่
<laughs> หมูมีเห็ดกับมีมึงบ่งพี่น้อง
มาตามมา
เห็ดหน้างัวเห็ดหน้างัว เอาไว้ก่อนครับ ไว้ก่อนเอาไว้ก่อน นี่ หลาย
อุ้ยดอกจุ่มก็มีเธอพยายามมาหาสวยกันนะคะ
พี่น้องสาวไอรีพออีกแล้ว เห็ดริมทางพะนะวะ <laughs> ก็เจ้าขี่รถไก่โอ้เห็ดตะไคร้ตัน
นี่ห้อยเขาเจ้าเอาอยู่เด้นี่
อืมไม่ก็เจ้าเอาแล้ว
อยู่ข้างกันนี่แม่นี่แม่นี่แม่
อืม ตะไคร้หน่อยพี่น้อง
<laughs> มันเงื่องออกมาหน่อย
อัน แม่นใบไม้ปกติ
ๆเออ
ตะเกาเขาก็เจ้าคือเคียฮะ
จังหวะ
มันก็เจ้าตั้งว่าเอา
บัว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 เห็น
อืม เห็นก็ที่เอาแตะดอกกันมัน <laughs> ไงดอกหน่อยเปล่า <laughs> แสดงว่าผู้บสันทัดอีหลีตอนนี้ โอ้ยไปหมองเก้าพี่น้อง <laughs> ขึ้นมา ตัง เพิ่นบอกซื่อๆบ่เป็นตาคือ
หม่องเก่าเฮาค่อยไปพุ่นเป็นตะคือก็เว้ย
อืม แม่น ได้บ่ได้อีกเรื่องนึงครับหม่องเก่า ดอกกระเจียวก็คงมีหลายหม่องเก่า นี่มันหก เขาไปจอดมองมันเขาหาข้างๆล่ะรถ มาสวยๆจังซี่แล้วบ่คือมาแตะเช้าเด้ <laughs> เอามันก็มีทางแยกทีนี้ไป <laughs>
เฮามานี่ล่ะ ขวา อึ๊บโอ้ย
เอ อ
<laughs>
ทางบุกบั่นแบบทาง ทางห้องน้ำ โอ้นี่มันแยกมาลงนี่เขาเจ้าเลี้ยงทาง ทางเลี่ยงเมือง
ห้องน้ำไหล
พอดินทรายเนี่ย
ชมนกชมปลา ก็บ่เห็นแมงพับ
บ่ได้ตั้งใจหาบ่เห็นดอก
แม่นอยู่ผู้เขาเจ้ามาหาเขาเจ้าอั่น เอาไม้ไปฟาดอันฟาดต้นไม้เด้
ฟังเสียง อิหยังห้องเนี่ย ธรรมชาติธรรมชาติ โอ้แง่ <laughs> แง่คือกระป๋อม
แถวนี้ก็บ่มีคนจอด จอดหาได้ไปเนาะ
นี่เด้ห้อยคนจอดโอ้ยไปบ่ได้
โอ้ย นี่ไหม หาไปมองนี่จะเข้าเนี่ย
เอา หาเบิ่งจะข้าวพี่น้องหามี มา
ว่าแต่บ่ไกลรถก็พอ
ไป ตุนเบิ่งครับว่าที่มีบ่เอ้าพี่น้อง
โศกมันตัว
กลับถึงเมืองเก่าพี่น้องเคย จอดรถนี่แหละมาพอหมู่เฮ็ดทานอยู่ใกล้ๆทางเอ้า
<laughs>
เขาเจ้าบ่เอา
เธอก็อย่าย่างเข้าไปละหามันเสียมันเกิดไหลลงไปหั่น เขาเจ้าบ่เห็น
อืมเขาเจ้าบ่เอา
เพิ่นจงไว้ให้เฮา
<laughs> อืมเฮ็ดทานพี่น้อง มันก็คันผู้บ่ตายบ่ดีอีหลีมันก็บ่เห็นดิ
อืมเบิ่งแหน่
เห็นบ่ เราเฒ่าเฒ่าเฒ่าบ่เอาบ่เอา
โอ้ย มันบ่แม่นเฒ่าอ้ายคือจังคนเหยียบ
นั่นล่ะ ต้องหามัน
เห็นใบไม้เงื้องน้อยๆก็เลยอั่น
อืม
อันเอาอัน
โอ้แดดแห้งพี่น้อง
ไม้นี่ล่ะซุกเบิ่ง
กำลังนั้น เอ้ยใส่
เฮ็ดหนังม่วนนี่แม่นี่แม่
เฮ็ดเฮ็ดอีหยังครับทุกอย่างแท้
เอาแม่นี่แม่นี่แม่
โอ
นี่แม่เฮ็ดหนังม่วนนี่แม่เห็นบ่น่ะ
้ โอ้ยเอาเบิด
พี่เอาบ่
เอาเฮ็ดเผิงอีหยังคืองามแท้นั่น
จักว่าเฮ็ดผงยังแม่ว่าจักแม่พ่อ
เอ้ ย
<laughs> ตาย เอามือออกเอาตาย
เออดอกงามเฮ็ดเผิงนี่ไหม
แม่พ่อฟังเขาป้าฟังหันนี่แม่
โอ้ มาแต่เช้าปานใดครับนี่
โอ้ยมาแต่เจ้าเติบอยู่ มันยังมาหลายคนแม่ล่ะรถบัสเขาก็บ่
ครับครับ
ขี่มอ
เฝ้า
หมานอยู่หมาน
ไซค์มาเองมันสำบาย
หา หาไปจังซี่ล่ะบัดนั่นมันก็สิพออยู่นั่นล่ะ อืมเห็ดแดง
เฮาอยากกลับเฮาก็ได้กลับแหม
แดงเห็ดแดง สามดอก
โลกนี้ถิ่มซื่อๆเนา เขา บ่มีลูกมีเต้าติ
มาแต่เช้าไปครับเนี่ย ใส่ใส่เบิ่งไงครับเห็ด
เฮียนใหญ่เด้
โอ้คือดอกเงี้ยแท้ อ่าเห็ดนี่ยังครับ
เอามาหาอันชาย
โอ
แต่เห็ดบ่งามก็มาทาย
้ ได้หลายได้หลาย เอามานำกันดิครับ
เป็นตาอ่อนซ่อนแท้
โอ
หมู่นี่เราหัวแต่ได้
้
มันบ่มีดอกลูก
มา
เฮ็ดละโงกอยู่ทางล่าง
หล่ะ
โอ้
เอ้าเห็ดอีหยังดอกใหญ่ๆ
เป็นไงโอ
เฮ็ดค่าแมว้ใส่ไปซื่อๆแต่ว่าผู้กินเพิ่นก็กินอยู่เออ
จังซั่นติเห็ดค่ะ
อีหลอกอีหลอกได้แกงเลยนี่
เอา
เฮ็ดค่าเป็นอย่าง
เห็ดข่าอยู่ทางบ้านมันคือเป็นดอกสีเหลืองบ่
โอ้หอม
อ้าย เห็ดเพิง
เห็ดเผิงเห็ดเผิง ดอกไล่ๆ หึ เมียงโอ้ย
เห็ดอีหยัง
เห็ดเบียร์ติ
เบียร์เด้อบ่ บ่มีหมู่ติว่าเห็ดเผิงแหม
นี่พี่น้อง ไม่มีหมูบ่ค่อยมีหมูหรอกเพราะเห็ดเผิงดอกงามๆเหลืองๆแล้ว บ้านจังยองครับ <laughs>
<laughs>
มาสวยเลยบ่ค่อยนี่ มาสวยมาสวย ครับ
โอ้ยเว้าไปไกลให้ <laughs> ตั้งแต่มาหม่องนี้ก็ยัง
พี่น้องเนี่ยตัวใหญ่ๆพี่น้อง เนี่ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เพื่อนพี่น้อง
ว่ามันมันอยู่แต่หม่องเป็นเปียนี่เดี๋ยวอ้ายหูมัน
เออ ไปแล้ว
เฮ็ดหยังอยู่ในป่าก็มี
ในป่าก็มี เนี่ยครับเนี่ยเนี่ย ครับ อนุรักษ์มันไว้ซะ ผู้แต่ว่าผู้มาหากินก็สิมาหากินอยู่นั่นล่ะ
มันกระโดดแพอยู่ในโคก
อืมแปรแพรอยู่ในโคกนี่แหละ นี่เขามาหาเห็ด สองดอก นี่พี่น้อง แมงบงเปียมต่ำมือ <laughs> อุ้ยปวด <laughs> เอ้ยแมงบงเปียมหลายเลย
หลายคัก
เออ เอา มื้อนี้ก็ จักสิหมานส่ำใดเด้อพี่น้องมื้อนี้มาสวยๆ ครับมาสวยๆบ่คือมาแต่เช้า ได้น้อยได้หลายก็จะค่อยเบิ่งครับบัดสิกลับพุ่นละ <laughs> อ้าพี่น้อง เห็ด ก็ ส่งจากห้างพี่น้องมันทั้งมันสวย ครับเฮาก็เอาอีลอกละนี่ ลอกไป แกงพี่น้องใส่หน่อไม้ เอา
แกงใส่เห็ดนี่ละ
เออแกงใส่เห็ดเอาไปตื้มกันพี่น้อง เห็ดได้บ่หลายครับมาสวย ก็หาไปเรื่อยๆพี่น้องบางเบิ่งว่าสุดท้ายมันสิได้หลายส่ำใด มาสวยถึงมันนั่น ช่วงนี้อากาศมันอยากแห้งแล้วแดดแห้ง ผู้ละบนมันสิออกไหมช่วงอ่าครึมๆเอาเอาพี่น้องจังสิออกไหมอีก อันนี้มันงาดแล้วเพราะว่า อ่าตอนผมมาเก็บมือก่อนมันบ่เพิ่นว่าออกได้สี่มื้อเพิ่นว่า มันก็สิเป็นประมาณอาทิตย์หนึ่งครับที่มันออกแล้วครับรวมกับ อ่าประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ นี่มันก็สิเศร้าออกออกห้างแล้วล่ะ นี่เขาก็สิหา หาอีลอก พอเห็ดก็เอาเห็ดครับ อีลอกอี นั่นล่ะไปตื้มกัน พี่น้องแง่พี่น้อง หลายขนาดเลยครับแง่พี่น้อง ครับเฮาบ่ มีจิตใจว่าสิทำลายมันครับมันก็บ่หนี ครับ ซับนี่แหละครับพี่น้องสองตัวสามตัวครับใส่ผงม่วง <laughs> นี่ครับยังยังบ่หนีเลยครับนี่ครับ ครับ
นี่บ่อ้าย
นี่ธรรมชาติครับผม ครับผมมันใกล้ๆเอ้าไปแล้วพี่น้อง <laughs> อ้าวครับ เห็นอะไรเหรอ
คิดว่าสิเป็นเห็ดถ่าน
อืม นี่พี่น้อง อีหลอกอีหลอก จักทางจักดอกสองดอกเนาะให้ทัน
พี่มัน ได้คือ มันเฒ่าเมื่อใด
อืม
แต่ว่าก็ว่าเฒ่าก็บ่แม่นแก่นเขารออยู่แต่ว่า แก่มันคนเดียว
อีหลอกพี่น้องอีหลอก อีหลอกไปแกงใส่เห็ด
อืม ไม่คนเหยียบ
อืม ไม่คนเหยียบ <laughs> เอาได้หรอก
มันแข็งอยู่
<laughs> แข็งอยู่ มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้อง
เจ้าเฝ้าไปแห้ง
เห็ดละโงกพี่น้องเห็ดละโงกเห็ดละโงกมาเด้อขวัญเอ้ย <laughs> เอาเอาเอามาเปิดมาเปิด
เขากล้องเด้อ
นี่นี่มานี่มานี่ เอาพี่น้องประมาณสามดอกครับมันบานแล้วมันบานแล้วมันถึกแดด เอามาแล้วครับมื้อนี้ นี่ละมองใดที่เข้าเจ้าเอาบ่เบิดก็มีครับ นี่พี่น้องเฮ้ย สามดอกมันบานแล้ว
เป็นต่างๆด้วยขันมองใดมันมีห้อยคน
อืม
ตีได้เหรอเธอ
บานแล้วสี่ดอกใช่ไหม อ๋อหมานแล้วครับหมานแล้ว สัวเฮาสิหาไปเรื่อยๆพี่น้องคาดว่ากะสิ ตาดีก็ยังสีอยู่ดอก <laughs> ครับ อยู่ในอุ้มหญ้าพอดี คันถ้าเกิดว่าบานขึ้นกว่านี้อาจจะไม่เห็นนะครับเนาะ <laughs> พอดีมาจุดหาพ่อเห็ดก็เลยหา ได้ตื้มกัน
เราไปสารพ่อเต
อืม นี่ล่ะฮอตตีพ่อเห็ดพี่น้อง
มาเด้อขวนเอ
<laughs> ฮอ้ตตีพ่อเห็ดมาเด้อคนเอ้ย
ย
ก็ค่อยเอาเพราะว่ามันอยู่กับเอ่อนี่เอ๊ะขาดต่ำโอ้ย
ขาดอีหลี จักเว้าเฮ็ดหยัง
<laughs> อุตส่าห์ว่าค่อยๆเอา <laughs> ขาดซ้ำ <laughs> เออ
มันอยู่กลาง
เออมันอยู่กลางกอ
กอไม้คักเนี่ยติดแม่อ้ายนั่น
กอหญ้าพอดีพี่น้อง
มันมันติด
อืมติด มันติดอัน มันก็ขาดแล้วเนาะ นี่มันบานขึ้นมาว่าซั่นก็บ่ได้ซ้ำ เอ้า ไปหาไหมพี่น้องได้ตื้มกันอีกอยู่ดอก อืม ครับ วันตุ่มมุมก็เอากระเจียวก็เอาอีหลอกก็เอาเอาซุแนวพี่น้องสาวไอรีพอไอตะไคร้
นี่ดอกไม้มัน
ใช่ล่ะ
โอ้ยเลยสิถูกเหยียบ
อยู่ไสเลย
มาพี่
เออพี่น้องสาวไอรีมาเห็ดตะไคร้แล้ว เฮ้ยใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆเฝ้าเฝ้า เออเห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้เห็ดไคร้โอ้ยก็บ่ใหญ่ดอกพอดี โอ้มีสอง จีน้อยพร้อม เห็ดใครล่ะเห็ดใคร
เห็ดเรานี่แหละ
<laughs> เห็ดใครเห็ดใคร
อีกนึงมันอยู่รอกกับตานั่น
เห็ดใครเห็ดใครโอ้นี่ สองเห็ดหนังเห็ดหนังขาวติ
บัวเฮ็ดอันขาวมันมันบ่แม่นมันเป็น
เออ
เป็นเฮ็ดอิหยังขายยังไง
เออเออเออกินบ่ได้ ใส่ โอ้นี่พี่น้อง จูมจีเออเห็ดใครเห็ดใครสาม
พี่อีก
สี่โอ้พี่น้อง พูดพูดอันหนึ่งฝากไปอีกนะ
เดี๋ยวเปิดหาไปเรื่อยๆ
นั่นน่ะฝากไปอีกฝากไปอีกนะ
เออนั่น
เออโอ้จุมจีจุมจี
นี่นี่ โอ้หอม ไปเร็วบ่ได้ไปซั่น
นี่มองมันเกิดพี่น้อง ดอกมะยี่ดอก จีจุ่มน้อย เห็ดใครเห็ดใคร
จำนี่เด้ล่ะเพิ่นขายแพง
อืม จุ่มจีน้อย
โลละห้าร้อยหกร้อยพุ่นเด้นี่อันจุ่มๆนี่
อืม
<laughs>
ตืมกัน ดอกนี้ว่าท่านเอาติ
เที่ยเดียวกัน มันไหล
อืม
มันไหลมันนี่ มันมีเงินมันสิบ่
เมียมันเขาละมุ้งไม่เคียงทึ่ง
แล้วนี่เราเกี้ยมั้งค่ะ
เนาะมานี่เราพี่น้องหาไปเรื่อยๆ เอาละพี่น้องมาอีกแล้วครับ พอเห็ดละโงกแล้วครับกำลังขึ้นจากดินพี่น้อง มาชมมาชมครับผม มาแล้วมาแล้วอันนี้ว่าเป็นเห็ดใครได้พี่น้อง เห็ดเราเห็ดเรา <laughs> ละโงกครับละโงกเป็นละโงกขาวหรือละโงกเหลืองวะนี่สงสัยเป็นละโงกขาวเนาะ
โลกเขา
เอาพี่น้องเบิ่ง จิ้มเอาเลย นี่ครับเป็นไข่ครับ เป็นไข่กำลังเป็นไข่ สองไข่พี่น้องละโงก กำลังขึ้น เอาครับพี่น้องหลังจากย่างมาได้สองกิโล ดอกนี่ดอกกิโลหนึ่ง <laughs> พอเห็ดตะไคร้พี่น้อง ดอกละโลครับ ตะไคร้เห็ดตะไคร้ โอ้
ขาเงา
นี่แหละพี่น้องเคยเห็นบ่เห็ดตะไคร้ดอกกิโล
อืม
ดอกละกิโลครับเห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ พี่น้อง ไข่ปลาพี่น้อง ไข่ปลา เหลือไข่หนึ่งครับสงสัยไข่นี่สิบ่ฟัก นี่ครับเหลือไข่หนึ่ง ไข่ไก่ปลา นี่พี่น้องสมพรปากอยู่ ครับขอ ผู้ผู้เพิ่นรักสมรักษาปลา ขอเห็ด
บ่แต่ขอติ
พ่อตาขอเห็ดครับตามาเห็นพอดีเหลียวมาเห็นพอดี <laughs> เกือบแม่นบ่เข้ามา ครับเห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง ครับ
หอมหอมหอม
อืมสอง สองดอกครับกำลังจิบาน มีสองดอก กำลังจะบาน มันมันครับ เสตา พี่น้อง พ่อเห็ดละโงกเหลือง เห็ดละโงกเหลือง ดอกละกิโล <laughs> มัน เหลือตาข้าเจ้าครับ ข้าเจ้า เก็บบ่เบิด ดอกมันใหญ่ดอก ดอกใหญ่ข้าเจ้าคือสิเอาเอาและละ
มันบ่ค่อยไปแถวนี้
อืม
นี่เด้
เด้
โอ้ยห้อยเขาเจ้าเหยียบ้
โอ้โอ ยเขาก็เจ้าเหยียบ <laughs> อุตส่าห์ว่าย่างบ่ย่างอ้อม
ห้อยเขาเจ้าเหยียบมันหัก
อืมเอาได้สองไข่ <laughs> สองดอก สองดอกก็ครับเห็ดละโงกเหลือง
เดี๋ยวพี่น้องผลงาน ป่นได้แกงหน่อยอยู่ครับละโงกกินตะไคร้ ได้อีหลอกได้อีหลอก <laughs>